เสียงประเมินศิษย์เอกหลวงปู่ทับสักครั้งครับก่อนขึ้นสู่เสาดอกเหมยครับขอบคุณด้วยอุปกรณ์การแสดงการ ของทางด้านทีมงานศิษย์เจ้าพ่อเจียวเจีย คุณกิตติพงศ์สิรินานนท์นะครับนะหรือว่า ปุ้ยเจียวตีและที่เดินชูไม้ชูมือ ครับเป็นคุณเต้ยลุงบกร ครับเป็นคนเชียร์รางวัล นะครับท่านใดที่จะมอบรางวัลให้กับน้องๆสิงโตบนเสาดอกเหมย ก็เชิญได้นะครับนะ ขอบคุณด้วยนะครับนะคุณอ้นน้องเนยน้องแหนม นะครอบครัวชุมสมาน ค่ำคืนวันนี้ก็ทำหน้าที่ เป็นเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการ สิงโตทั้งสามทีมงานครับเป็นค่ำคืนวันนี้นะครับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทับบอกค่ำคืนวันนี้ พบสิงโตเด็กนะครับนะคืนนี้สิงโตเด็กๆนี่ไง
ครับ ที่ไหน
ไม่พระปางหรอกพระปางเขาเลิกไปแล้ว หัวหน้าอมตังลูกน้องเลยแตกแยก
<laughs> อม อมไว้อะดีแล้ว
อมไว้กี่บาทอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเผื่อวันนั้นก็ต้องไม่มีจะได้ไม่มีใครต้องใส่ให้ เฮ้
ตบมือ
เขาบอกว่าไม่มีอะไรเก่งเกินซ้อมครับ ซ้อมมาดีก็ นะครับ ถือว่า ความแคล่วคล่องว่องไวและความสง่างามของพญาราชสีห์ในนามของศิษย์เอก หลวงปู่ทับครับ เอ๊ะเขามาตั้งนานแล้ว รอคนตั้งชื่อเรื่องอยู่เนี่ย ไอ้คนตั้งชื่อเรื่องก็บอกกูก็รอเหมือนกัน กูรอหาข้อมูลอยู่
สำหรับศิษย์เอกหลวงปู่ทับค่ำคืนวันนี้ มาในชื่อเรื่องว่า สิงโตทะยานฟ้า ขึ้นภูผาลุยวาลีตามหาดอกไม้มงคล ก็เป็นสิงโตเด็กนะครับนะหรือว่า น้องนักแสดงนั้นเป็นเยาวชนอยู่ ปีนี้ทั้งคู่อายุประมาณสิบสี่ปีนะครับ นะเยาวชนตัวน้อยๆของคณะศิษย์เอกศิษย์เอก Luang Pu Thap
เพราะว่ารุ่นนี้กำลังเปรี้ยวกำลังเปรี้ยว
ครับท่านใดเก็บกระเป๋าตังค์ได้ ขอคืนด้วยนะครับ นะถ้าใครคืนในกระเป๋าตังค์อยู่ครบเดี๋ยวจะเพิ่มให้อีกสองเท่าตัว คนเจ้าของกระเป๋าบอกไว้อย่างนั้นนะครับนะ ถ้าสมมติข้างในมีพันหนึ่งเพิ่มให้อีกสองพันเป็นสี่เป็นสามพัน ฮะ
ห้องน้ำ
และในระหว่างหากระเป๋าอยู่นั้นสิงโตทะยานฟ้าจะเดินทางก็ไม่กล้า ตัวหนักนั้นนกจะออกเดินทางว่าแต่ ไปแล้ว มันจะไปชนร้านขนมครกหน้านั่นหรือเปล่า ตบมือให้น้องเยาวชนครับ เนี่ยเป็นเด็กฝ่ายดีซ้อมได้เดือนกว่าๆนะฮะ ครับจะมาทำการแสดงวันนี้
สุดยอด
นี่ สุดยอดนี่หมายถึงอะไร
สุดยอดนั่นก็คือ ไม่มีอะไรสวยสุด
อ๋อ
อย่าถาม
วันนี้รู้สึกชื้นๆนะเราเนี่ย
อย่าถามเยอะ
ฮะ
ไม่ก็จะบาย
ไม่ค่อยสบายเด็
ก็เป็นศิลปะการเชิดสิงโตภาษาระเบย เมื่อกี้ชื่อเรื่องว่า อะไรวาลีสีสมานบาเดชวะอ่า
ราชสีห์ทะยานฟ้า
นาฏสีทยานฟ้า
บุกภูผาลุยวาลีตามหาดอกไม้มงคล
บุกบุกบุกภูผา
ลุยวาลี
อะไรวะ
จองกลับจองกลับบ้านไปดีกว่าเดี๋ยวผมพูดเองคนเดียวก็ได้
เอ ตอนยาวิเศษที่เขาเรื่องลือกันนักหนา เขาบอกว่าผู้ใดได้พบได้เจอได้เจอ ตอนยาวิเศษนี้หรือว่าได้ทานเข้าไปแล้วจะทำให้มีพละกำลังที่แข็งแรง ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสิงโตสักเท่าไหร่ เพราะว่าประสบการณ์น้อย อายุก็น้อย
โฆษกเก่งๆเดี๋ยวนี้มีเยอะครับ
เออ
ครับ
เอ๊ะ
แล้วครับว่า สิงโตพญาฟ้านั้นจะไปหา ดอกไม้มงคลเจอหรือไม่ และถ้าเจอ เขาจะนำดอกไม้มงคลมากินเพื่อให้ร่างกายนั้นเป็นอมตะได้หรือไม่
และที่เขาเรื่องลือกันนักหนาส่งกูหอมโชยมาเนี่ย มันคือต้นไม้วิเศษมันแอบอยู่ตรงไหนได้บ้างอะ ทุกหย่อมหญ้าทุกซอกทุกหลืบของภูผา ได้แต่กินแต่ยังหาไม่เห็น ใครช่วยบอกทีว่าต้นยาวิเศษมันอยู่ตรงไหน ในขณะนี้ที่คณะกรรมการได้ช่วยกันคุณเต้ยได้นำนะครับ ต้นยาวิเศษมาเพื่อจะให้ ท่านผู้ชมท่านเกียรติได้ส่งโอกาสร่วม ติดต้นยาวิเศษ ให้ปลีดอกออกไปสวยสดงดงามครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อย หรือเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบก็ได้ และแล้วเขาก็เจอจนได้ เจออะไรด้วยแล้ว
อะไรฮะ
เจอต้นยาวิเศษแล้ว
อ้าวพี่ศักดิ์มาพอดี สวัสดีครับพี่ศักดิ์
เออว่าไงแหลม แหลมมาอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
อ๋อผมมาสองสามวันแล้วครับพี่ศักดิ์
เออวัดมอญเขาบอกมีงานจับสิงโตใหญ่พี่ก็เลยมาดู
ครับพี่ผมมาสามวันจนถึงวันที่สี่อ้าว สวัสดีครับอาจารย์ยอด
แหม กูก็ไม่คิดว่ากูจะมาดูสิงโตในวันนี้ <laughs> ก็เรื่องมันธรรมดากัน การโดดเสาดอกเหมยในสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยมี แต่ปัจจุบันนี้ก็มีให้ดูนะ สิงโตทุกๆคนนะก็เก่งกันจัง จริงไหมเยเมียน
อ้าว ยายเมียนก็มาด้วยดูสิงโต
กูถามมึงไงเยเมียน <laughs> โอ้ ปูจังเลยวันนี้ ไม่ก็จะบาย
ข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยครับนะสำหรับทางด้านทีมงานศิษย์เอก Luang Pu Thap มันกำลังว่าไงจ๊ะ กำลังใช้สายตาเพ่งอยู่ แล้วเดี๋ยวต้นไม้จะลอยขึ้นมาแล้วสิงโตจะงับ เอ่อ
เอ
เอ่อคุณครับ คุณนะ คุณคุณสมชายคุณดีศรีพายฮะ เบานิดนึงครับสิงโตเขาเล่นอยู่คุณคุยดังเกินแล้วนะ คุณสมชาย เบานิดนึงฮะเบานิดนึง ชื่อสมชายว่าล่ะ
หลังจากที่พญาราชสีห์ได้ตามหา ไปตามกิน เพื่อได้พบกับไม้มงคลและนำมากิน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นยังไงล่ะ อร่อยที่ท่า
นี่
เอ๊ะที่เขาเรื่องลือกันนักหนาว่าใครที่ได้กินได้สัมผัสได้รู้รส ของต้นยาวิเศษจะทำให้มีพละกำลังที่แข็งแรง ถ้าเป็นสุภาษิตก็บอกว่ากินเข้าไปแล้วจะทำให้อายุยืนเป็นหมื่นปี แต่ปัจจุบันนี้ แค่หกสิบก็พอไหว
และแล้วสิงโตหรือว่าพญาราชสีห์นั้น ก็ได้กิน ดอกไม้มงคลไปเป็นที่เรียบร้อย ครับในระหว่างเดินทางกลับดู
อ้าว
เสียงปรบมือครับศิษย์เอก
เยาวชน
Luang Pu Thap ครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับการแสดงนะครับคืนวันนี้ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วย ครับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันหมอทีมงานศิษย์หลวงปู่คูณ ที่ไปช่วยกันดูแล นะครับ